เดี๋ยวเราจะมาดู ในบทที่3ซึ่งเป็นการเจาะรายละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับ ในเรื่องของ การ ตีความหมายโดย ใช้สิทธิอำนาจของพระคัมภีร์นะครับ แล้วเดี๋ยวตอนท้ายก็จะมีการบ้านให้พี่น้องได้ พูดคุยกันแล้วก็เอากลับไป ขบคิดต่อที่บ้านนะครับ เพราะว่าการอบรมของเราเป็นการอบรมที่ เราอยากจะให้มีคุณภาพนะครับให้พี่น้องได้มีโอกาสไป คิดแล้วก็ใคร่ครวญระหว่างสัปดาห์ด้วยนะครับ เพราะว่าจะทำให้เราได้ค้นคว้า ศึกษาด้วยตัวเอง ตอนนี้เราจะเข้ามาสู่หน้าที่8นะครับหน้าที่8เป็นกฎข้อที่1ของ หลักการตีความหมายพระคัมภีร์ กฎข้อที่1ก็คือการตีความหมายโดย เคารพในสิทธิอำนาจของพระคัมภีร์นะครับ หมายความว่าเป็นการเชื่อว่าพระคัมภีร์เนี่ยมี สิทธิอำนาจสูงสุดเป็นมาตรฐานสูงสุดนะครับ เป็นบรรทัดฐาน ที่จะชี้ขาด และบ่งชี้อย่างชัดเจนครับ ไม่มีข้อโต้เถียงหรือว่าข้อโต้แย้งใดๆเป็น สิทธิอำนาจบรรทัดฐานที่สูงที่สุด ในความเชื่อของเรา อันนี้เป็นการตีความหมายโดยเคารพในสิทธิอำนาจของพระคัมภีร์ ซึ่งก็อาจจะเป็นข้อที่เราคุ้นเคยอยู่บ้างเพราะว่าที่ผ่านมา ในการเป็นคริสเตียนของเราเราก็มักจะให้พระคัมภีร์เป็น มาตรฐานบรรทัดฐานสูงสุดอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าบางทีเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์นะครับ ในนี้บอกว่า เราอ่านพระคัมภีร์แล้วก็อาจจะมีคำถามเกิดขึ้น ประสบการณ์ ในความคิดของเรา ที่อาจจะมีความจำกัด ก็อาจจะมีความอาจทำให้เราเกิดความสงสัยแล้วก็มีคำถามว่าเอ๊ะเป็นไปได้จริงหรือเปล่านะครับ เป็นไปได้จริงหรือเปล่าที่ จะเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นในพระคัมภีร์ อย่างเช่น พระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูได้บังเกิดจากหญิง พรหมจารีใช่ไหมครับคือนางมารี จากประสบการณ์ของเราก็ โดยความจำกัดของเราเราก็คิดว่าคงเป็นไปไม่ได้ที่สิ่งนี้จะเกิดขึ้นนะครับ แต่ว่า เมื่อพระคำของพระเจ้าได้กล่าวเช่นนั้น ครับเมื่อพระคำของพระเจ้าได้กล่าวเช่นนั้น การอ่านพระคัมภีร์หรือการที่เราจะตีความหมายพระคำของพระเจ้า เราก็ต้อง ทำไมครับ เราก็ต้องยอมรับแล้วก็เชื่อฟัง สิทธิอำนาจของพระคัมภีร์ ครับ ชนชาติอิสราเอลได้ รับการปลดปล่อยให้ออกจากอียิปต์ แล้วก็หนีจาก ทหารของกองทัพอียิปต์ โดย ทะเลแดงเปิดออกนะครับ เมื่อโมเสสยกไม้เท้าขึ้นมา แล้วก็ชี้ไปที่ ทะเลแดงครับ ทะเลแดงก็แหวกออกมา หลายคนอาจจะเคยดูหนังเรื่องนี้นะครับ โอ้เป็นอะไรที่ ยิ่งใหญ่แล้วก็อัศจรรย์แล้วก็น่าตื่นเต้นมาก ซึ่ง ถ้าในหนังนี่เราก็คงจะเชื่อได้นะครับ แต่ในความเป็นจริงนี่บางทีก็ ในความคิดของมนุษย์เราก็คิดว่าไม่เป็นไปได้หรือเปล่า อาจจะมีคำถามเกิดขึ้น แต่ว่า สิ่งสำคัญในที่นี้ได้บอกว่าให้พระคัมภีร์เป็นบรรทัดฐานเป็นสิทธิอำนาจสูงสุดที่เราจะต้องเชื่อฟัง และการเชื่อฟังนี้จะต้องไม่จำกัดโดยประสบการณ์ส่วนตัวของเรา โดยมุมมองความคิดของเราที่มีความจำกัด นะครับ เราเชื่อว่าพระเจ้าสามารถทำทุกอย่างได้เป็นไหมครับ มีเด็กคนหนึ่งอ่านหนังสือพระคัมภีร์ แล้วก็มีผู้ใหญ่คนหนึ่งมาเห็นบอกว่าโอ้ นี่หนูอ่านพระคัมภีร์เหรออ่านเรื่องอะไรอยู่ อ่านเรื่องการ อัศจรรย์ที่พระเจ้าทรงนำชนชาติอิสราเอลข้ามทะเลแดงครับ ตื่นเต้นมากเลยครับ โอ้เป็นประสบการณ์ที่ยิ่งใหญ่มาก ผู้ใหญ่คนนั้นที่ไม่ค่อยเชื่อเรื่องการอัศจรรย์ในพระคัมภีร์ก็บอกว่า โอ้ไม่จริงหรอกเรื่องนั้นเป็นเรื่องที่ เขียนขึ้นมาแล้วก็ไม่สามารถหาหลักฐานพิสูจน์ได้ เขามีความเชื่อแบบเสรีนิยมคือลิเบอรัลคือไม่ได้เชื่อการอัศจรรย์ของพระคัมภีร์ครับ เด็กคนนั้นได้ฟังก็ คิดสักครู่หนึ่งก็บอกว่า ผู้ใหญ่ก็บอกว่า น้ำเนี่ยน้ำทะเลแดงเนี่ยมันเป็นแค่ตาตุ่มเท่านั้นนะครับไม่ได้เป็น แหวกออกตามความเป็นจริง นะเขามีการ นักวิชาการเขามีการ ค้นคว้ามาแล้วนะครับ เด็กได้ฟังก็ครุ่นคิดดูบอกโอ้ นี่ยิ่งเป็นการอัศจรรย์ที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะ เพราะว่าน้ำเท่าตาตุ่มเนี่ยยังทำให้กองทัพอิสราเอลกองทัพของอียิปต์เนี่ยแตกพ่ายไปได้เลยนะครับ ทำให้กองทัพของอียิปต์นั้นพ่ายแพ้ไป ด้วยน้ำทะเลแดงที่เท่าตาตุ่ม เด็กเขามีความเชื่อ ในการอัศจรรย์ของพระเจ้า ถือว่าพระคัมภีร์เป็นสิทธิอำนาจสูงสุด ดังนั้นให้เราอ่านพระคัมภีร์โดย เชื่อ ในสิ่งที่พระคำของพระเจ้าได้บันทึกไว้ และไม่จำกัดกับประสบการณ์ส่วนตัวของเรา เห็นไหมครับ นี่คือสิ่งที่สำคัญครับ แล้วก็ในนี้บอกว่า ถือว่าพระคัมภีร์นั้นเป็นความจริงที่ไม่ผิดพลาดนะครับ พระคัมภีร์อาจจะมีหลายตอนที่บันทึกไม่ตรงกันนะครับ อย่างมีตัวอย่างตอนหนึ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องของประสบการณ์ของอาจารย์เปาโลที่เขา ได้ พบกับ พระเยซูและมีเหตุการณ์ที่ อยู่ต่อหน้าเขาทำให้เขากลับใจใหม่ ในพระธรรมกิจการบทที่9ข้อ7นะครับ พี่น้องก็สามารถเปิดดูได้นะครับพระธรรมกิจการบทที่9ข้อ7พระธรรมตอนนี้กล่าวบอกว่า คนทั้งหลายที่เดินทางไปด้วยกันก็ยืนนิ่งพูดไม่ออกได้ยินพระสุรเสียงนั้นแต่ไม่เห็นใคร อันนี้เป็นการบันทึกใน พระธรรมกิจการเรื่อง การที่เปาโลได้กลับใจใหม่ แต่ว่าเมื่อ อาจารย์เปาโลได้เล่าถึงประสบการณ์ของเขาในการกลับใจใหม่อยู่ในกิจการบทที่22ข้อที่9นะครับ กิจการบทที่22ข้อที่9ก็บอกว่า อาจารย์เปาโลได้เล่าบอกว่าฝ่ายคนทั้งหลายที่อยู่กับข้าพเจ้าได้เห็นแสงสว่าง แต่พระสุรเสียงที่ตรัสกับข้าพเจ้านั้นเขาหาได้ยินไม่นะครับ ดูเหมือนว่าเหตุการณ์ที่เปาโลกำลังเผชิญ กับพระเยซูเนี่ย อาจจะมีรายละเอียดบางอย่างที่แตกต่างกันนะครับ ในกิจการบทที่9ข้อที่7บอกว่าเขาได้ยินพระสุรเสียงนั้น แต่ในกิจการบทที่22ข้อ9บอกว่า คนเหล่านั้น แต่พระสุรเสียงที่ตรัสกับข้าพเจ้านั้นหาได้ยินไม่นะครับ ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์แล้วก็เปรียบเทียบเหตุการณ์เหล่านี้บางทีเราเห็นว่ามีบางอย่างที่อาจจะ ไม่ได้ บันทึกตรงกัน 100% นะครับ แต่อย่างที่บอกว่า ในการ เขียนพระคำของพระเจ้านั้น พระธรรมกิจการก็เขียนขึ้นโดยใครครับ พระธรรมกิจการเขียนขึ้นโดยท่านลูกาที่เป็นนายแพทย์นะครับ มีอาชีพเป็นนายแพทย์ แล้วก็ได้บันทึกเรื่องราวต่างๆที่พระเจ้าได้ทรงดลใจเขา แล้วก็แต่ว่าพระธรรม ในกิจการบทที่ 22 ข้อที่ 9 ก็อาจจะ มีมุมมองที่เขาเขียนพูดถึงคำพยานของเปาโล ซึ่งเป็นคำกล่าวของเปาโลที่อาจจะแตกต่างกันไป สิ่งนี้อาจจะเป็นมุมมองที่แตกต่างกัน แต่ว่า เราก็มีความเชื่อว่าข้อแตกต่างนี้ไม่เป็นเหตุผลสำคัญนะครับในเรื่องของความจริงที่ไม่ผิดพลาดของพระคัมภีร์ครับเพราะว่าจะมีมุมมองของคนที่มองเหตุการณ์ เดียวกันเนี่ยแตกต่างกันก็เป็นไปได้เหมือนกัน อย่างพระธรรมของพระเจ้าในพระกิตติคุณ ไม่ว่าจะเป็นมัทธิวมาระโกลูกายอห์นที่เขียนเรื่องของพระเยซูนั้นก็มีมุมมองที่แตกต่างกันของเหล่าสาวกที่เขียนเรื่องของพระเยซูด้วยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ เราจะต้อง มั่นใจนะครับในเรื่องของความจริงที่ไม่ผิดพลาดของพระคัมภีร์ด้วยนะครับ แต่นี้บอกว่าการตีความหมายโดยเชื่อว่าพระคัมภีร์มีสิทธิอำนาจสูงสุดนั้น ไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องนำคำสั่งของพระคัมภีร์ทุกตอนมาใช้นะครับ เพราะว่า พระคำทุกตอนนั้น จะมีคำสั่งที่อาจจะเฉพาะเจาะจงกับใครบางคนนะครับ หรือว่า ผู้เผยพระวจนะหรือว่าผู้ที่พระเจ้าทรงใช้ในเวลานั้น ไม่ได้ หมายถึงเราทั้งหลายทุกคนจะต้องนำสิ่งนั้นมาใช้ คือให้พิจารณาดูว่าเป็นคำสั่งเฉพาะเจาะจงของคนสมัยนั้นหรือว่าเป็นสำหรับคนทุกยุคทุกสมัย อันนี้เป็นเรื่องที่สำคัญด้วยนะครับ คำสั่งที่สำคัญสำหรับคนทุกยุคทุกสมัยอย่างเช่นที่พระเยซูได้ทรงบอกว่าให้ท่านทั้งหลายจงรักพระเจ้าอย่าง สุดจิตสุดใจสุดกำลังความคิดของเจ้านะครับนี่เป็นคำสั่งที่ สามารถใช้ได้กับคนทุกยุคทุกสมัยเพราะเป็นหลักการในพระคัมภีร์ ครับ แต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพระคัมภีร์บางตอนนั้นอาจจะเป็นเหตุการณ์ที่พระเจ้าทรงใช้บางคนอย่างเจาะจงด้วยนะครับดังนั้นเราต้องพิจารณาเรื่องของ การตีความหมายพระคัมภีร์โดยใช้พระคัมภีร์ มีสิทธิอำนาจสูงสุดจะมีความแตกต่างกันในเรื่องเหล่านี้ อันข้อที่2บอกว่าพระคัมภีร์เป็นเครื่องมือในการตีความหมายพระคัมภีร์ได้ดีที่สุดนะครับ ให้พระคัมภีร์เป็น คำอธิบายในพระคำของพระเจ้าในบางตอนครับ อย่างเช่นที่ผมได้อ่านไปในวิวรณ์บทที่22ข้อ11นะครับ ในพระธรรมวิวรณ์บทที่22ข้อ11ที่บอกว่าให้คนที่ประพฤติอธรรมก็ ประพฤติต่อไปนะครับ ให้คนที่ เป็นคนลามกก็ให้เขาลามกต่อไป แต่ถ้าเราได้อ่านพระธรรมตอนนี้ เราก็พบว่า ถ้าอ่านในข้อที่10บอกว่าเพราะว่าใกล้จะถึงเวลาแล้วนั้นนะครับและถ้าอ่านในเหตุการณ์ทั้งตอนในบทที่22ก็พบว่านี่คือเหตุการณ์ที่พระเยซูกำลังจะเสด็จกลับมา ดังนั้นพระคัมภีร์วิวรณ์บทที่22ข้อ11เนี่ยสามารถถูกอธิบายได้จากบทที่22ทั้งหมดเลยในเรื่องของความจริงและความหมายที่ถูกต้องนะครับ พระคัมภีร์เป็นเครื่องมือ สำคัญอันดับแรกในการที่จะอธิบายตัวของมันเอง ในเนื้อหาของพระคัมภีร์ที่เราได้อ่านนั้นครับ อาจจะไม่ต้องพะวงมากว่าจะต้องมีหนังสืออธิบายพระคัมภีร์ เยอะๆหรือว่าเล่มใหญ่ๆแต่ถ้าเราอ่านพระคัมภีร์อย่างรอบคอบ แบบดูบริบทโดยรวมก็จะสามารถเข้าใจพระคัมภีร์ตอนนั้นได้ไม่ยากนะครับ แล้วก็ พระคัมภีร์หลายๆตอนก็ได้บอกให้เราที่จะเป็นคนที่บริสุทธิ์นะครับ แล้วก็ไม่เป็นคนที่ดำเนินชีวิตอยู่ในการลามกโสโครกต่างๆอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พระคัมภีร์ได้อธิบายแล้วก็ยืนยันว่า แท้จริงแล้วคุณลักษณะของผู้เชื่อควรจะเป็นอย่างไรครับเราไม่สามารถที่จะสรุปโดย พูดถึงเหตุการณ์หรือว่าข้อพระคัมภีร์เพียงข้อเดียวแล้วก็มาสรุปทั้งหมดได้ เราต้องดูข้อพระคัมภีร์ตอนอื่นๆด้วยนะครับ อันนี้เรียกว่าเป็นการศึกษาพระคัมภีร์แบบ เป็นระบบนะครับเป็นระบบ ไม่ใช่ศึกษาเพียงแค่ข้อใดข้อหนึ่ง แล้วก็ อีกอันหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องการตีความหมายโดยใช้สิทธิอำนาจคือให้ตีความหมายให้เหมาะสมกับสิ่งที่พระคัมภีร์ตั้งใจจะสื่อความหมายนะครับ ให้ตีความหมายที่เหมาะสมคือไม่เกินความ จุดประสงค์ของพระคัมภีร์ตอนนั้น อย่างเช่นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในพระธรรมยอห์นบทที่2ข้อ1ถึง11นะครับ พระธรรมยอห์นตอนนี้ถ้าเราอ่านดู ก็เป็นเหตุการณ์ที่พระเยซูได้ทรงเสด็จไปที่ หมู่บ้านคานา แล้วพระองค์ได้ทรงไปร่วมงานสมรสนะครับไปร่วมงานแต่งงานของชายหญิงคู่หนึ่ง มีเหตุการณ์หนึ่งที่ พระเยซูได้ทรงกระทำคือว่าพระเยซูได้ทรง ตักน้ำนะครับพระเยซูได้ทรงสั่งให้ คนตักน้ำเพื่อจะเปลี่ยนน้ำนั้นให้กลายเป็นเหล้าองุ่น เพราะว่า เจ้าภาพที่เตรียมเหล้าองุ่นไว้นั้นไม่เพียงพอที่จะรับรองแขกในเวลานั้น และพระเยซูได้ทรงทำการอัศจรรย์และช่วยเหลือ ให้ เจ้าภาพนี้ไม่หน้าแตกเพราะว่ามีเหล้าองุ่น ดื่มนะครับในงานแต่งงานนี้ พระคำของพระเจ้าบันทึกบอกว่านี่เป็นการกระทำอันเป็นหมายสำคัญครั้งแรกของพระเยซู แท้จริงแล้วถ้าเราอ่านในพระธรรมยอห์นเราพบว่า เหตุการณ์ในพระธรรมยอห์นนั้นได้บันทึกหมายสำคัญการอัศจรรย์ของพระเยซูหลายครั้งด้วยกันนะครับ และจุดประสงค์ของยอห์นคือต้องการให้รู้ว่าพระเยซูคริสต์เนี่ยเป็นพระเจ้า ที่มีฤทธิ์อำนาจที่สามารถทำการอัศจรรย์ได้ นี่คือจุดประสงค์ที่สำคัญ แต่ว่า เมื่ออ่านพระธรรมตอนนี้ ถ้าเราไม่เข้าใจภาพรวมหรือว่าไม่เข้าใจบริบทของเนื้อหาพระคำและเราไปตีความหมายที่มันมากเกินไปนะครับ หรือว่าไปดูรายละเอียดต่างๆในบางจุดมากเกินไป อาจจะมีคนบอกว่าโอ้ครับ ในพระธรรมตอนนี้เนี่ย พระเยซูได้ทรงเปลี่ยนน้ำเป็นเหล้าองุ่น หมายความว่าพระองค์คงจะสนับสนุนให้เรากินเหล้าองุ่นนะครับ ดังนั้นเดี๋ยวกลุ่มเซลล์เรา เอาเลยไหมเหล้าองุ่นนะครับเฉลิมฉลองเลยนะครับ อันนี้คงไม่ใช่เป็นการตีความหมายอย่างนั้นนะครับเพราะว่า จุดประสงค์ของเหตุการณ์ตรงนี้ไม่ได้เป็นการเน้นว่าพระเยซู สนับสนุนให้ดื่มเหล้าองุ่น แต่ว่าเป็นการเน้นว่า พระเยซูต้องการ คนเขียนต้องการให้รู้ว่าพระเยซูได้ทรงทำการอัศจรรย์และหมายสำคัญเป็นครั้งแรกในพระธรรมยอห์นนี้ นะ อันนี้ถ้าเป็นตีความหมายในเรื่องของการสนับสนุนให้ดื่มเหล้าองุ่นอันนี้เป็นการตีความหมายที่ เขาเรียกว่าโอเวอร์เกินไปหรือว่ามากเกินกว่าบริบทในพระคัมภีร์ตอนนี้ กล่าวไปนะครับ ดังนั้น เราต้องเข้าใจแท้จริงแล้วในพระคัมภีร์หลายตอนโดยเฉพาะคำอุปมานะมักจะมีการตีความหมายที่เจาะจงเพียงแค่เรื่องเดียวนะครับเราจะไม่ตีความหมายในรายละเอียดทุกจุดเพราะว่าจะทำให้เราผิดเพี้ยนได้นะครับ เราต้องอ่านคือจริงๆแล้วในพระคัมภีร์ปัจจุบันนี้มักจะมี บทนำนะครับที่บอกว่า เนื้อหาของพระคัมภีร์ตอนนี้มีวัตถุประสงค์อะไรจุดประสงค์อะไรซึ่งถ้าเราได้อ่านมาก่อนล่วงหน้าเราก็จะเข้าใจว่าจุดประสงค์ของผู้เขียน พระธรรมยอห์นหรือว่าพระธรรมต่างๆนั้นคืออะไรด้วยนะครับ ในหน้าที่9นะครับให้การตีความหมาย ไม่มาจำกัด ที่ประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ ไม่มาจำกัดที่ประสบการณ์ส่วนตัว อันนี้เป็นสิ่งที่ สำคัญนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกแล้วประสบการณ์ส่วนตัวเรานั้นมีความจำกัด เรามีกรอบความคิดที่จำกัดแล้วก็ ไม่สามารถที่จะคิดเกินกว่าสมองของเราได้ แต่ว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าที่เหนือการอัศจรรย์นะครับเขาเรียกว่า supernatural คือเหนือธรรมชาติ เกินกว่าที่เราจะเข้าใจได้ เราไม่สามารถที่จะ ตีความหมายโดยจำกัดแค่ความคิดของเรามีหลายคนไม่ค่อยเชื่อเรื่องการอัศจรรย์ในพระคัมภีร์ โดยเฉพาะกลุ่มคริสเตียน ที่เป็น liberal หมายความว่าที่เน้นด้านความเชื่อด้านวิทยาศาสตร์นะครับเขาก็จะมีความคิดว่า เรื่องการอัศจรรย์เป็นเรื่องงมงายนะครับเขาก็จะไม่สนใจเรื่องเหล่านี้เขาก็จะเน้นพระคัมภีร์เฉพาะตอนที่เป็นข้อเท็จจริงเท่านั้น ก็จะตัดเฉพาะ เหตุการณ์อัศจรรย์ในพระคัมภีร์ออกไป อันนี้เขาเอาประสบการณ์ส่วนตัวมาจำกัด พระคำของพระเจ้านะครับ แต่ว่า อาจจะมีคำถามบอกว่า หากมีการสำแดงที่พระเจ้าทรงสำแดงกับเราเนี่ยส่วนตัว นะครับ จะเป็นสิ่งที่ถูกต้องไหมนะครับประสบการณ์ส่วนตัวของเราที่พระเจ้าสำแดงกับเรา ที่พระเจ้าอาจจะนำเราผ่านนิมิตความฝันอะไรต่างๆนะครับ ประสบการณ์เหล่านั้น ถ้าพระเจ้าสำแดงกับเรานะครับ สิ่งนั้นต้องมาตรวจสอบกับพระคัมภีร์ด้วยนะครับ ถ้าสิ่งนั้นไม่ขัดแย้งกับพระคำของพระเจ้า ครับ เหมือนอย่างที่เมื่อกี้อาจารย์ศักดิ์ได้ให้ตัวอย่างหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับมีคนมาสำแดงกับเขาว่าคุณ จะต้องมาแต่งงานกับผมอะไรต่างๆนะฮะ แต่ว่าการสำแดงอย่างนี้เป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับพระคำของพระเจ้าเพราะว่าคนนั้นมีครอบครัวแล้วแต่งงานแล้วนะครับ ซึ่งพระคำของพระเจ้าก็ ไม่ให้มีการหย่าร้าง ดังนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่ขัดแย้งกับพระคำของพระเจ้า ไม่สามารถที่จะนำมาเป็นหลักความเชื่อที่มาตรฐานได้นะครับ ถ้าเป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่ขัดแย้งกับพระคำของพระเจ้า เราต้องมีพระคำของพระเจ้าเป็นเครื่องตรวจสอบ คริสเตียนมากมายที่ อาจจะไม่ค่อยได้คลุกคลีหรือว่าใช้เวลากับพระคำของพระเจ้าก็อาจจะถูก หลอกได้นะครับแล้วก็ เมื่อมีลัทธิคำสอนผิดเข้ามาก็ทำให้เกิดความสับสน แล้วก็อาจจะหลงไป ดังนั้นพระคำของพระเจ้าจึงเป็นเรื่องสำคัญที่เราจะต้องอ่านใคร่ครวญอยู่เสมอนะครับ แต่ว่า ถ้าประสบการณ์ของเราที่พระเจ้าสำแดงเนี่ยมีคนถามว่าถ้าไม่ขัดแย้งกับพระคัมภีร์ล่ะนะครับ ถ้าไม่ขัดแย้งกับพระคัมภีร์นะครับ แล้วก็อาจจะไม่มีพระคัมภีร์สนับสนุนเลยนะครับ ก็อาจจะเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของเรานะครับแต่ว่าไม่ได้รับการยอมรับว่าเป็นมาตรฐานของทุกคน นะครับ คือ พระเจ้าก็อาจจะมีการทรงเรียกมาถึงชีวิตของคนบางคนที่จะไปเป็นมิชชันนารีที่ต่างแดนอะไรต่างๆนะฮะก็เป็นสิ่งที่ พระเจ้าได้ทรงสำแดงกับเขา สิ่งนี้ก็ไม่ขัดแย้งกับพระคัมภีร์เพราะพระเจ้าก็สามารถเลือกทุกคนและก็สำแดงให้ทุกคนมีภาระใจนะครับ ก็ไม่เป็นสิ่งที่ขัดแย้งนะครับ บางคน อาจจะบอกว่าพระเจ้าจะเรียกเราไปในการประกาศ ที่ไกลโพ้นที่ต่างแดนนะครับทุกคน อันนี้อาจจะเป็นการตีความหมายที่ไม่ถูกต้องเพราะว่าเป็นประสบการณ์ส่วนตัว ที่เขาได้รับมาครับ ดังนั้น ถ้าเป็นประสบการณ์ส่วนตัว แต่ว่าอาจจะไม่ขัดแย้งกับพระคัมภีร์นะครับแต่ว่าเป็นการเจาะจงมาที่ตัวบุคคล อันนี้ก็อาจถือว่าไม่เป็นบรรทัดฐานที่ทุกคนจะต้องปฏิบัติตาม แต่ว่าเป็นประสบการณ์ที่พระเจ้าทรงนำเขาโดยตรงโดยเฉพาะครับ แล้วก็ข้อที่5นะครับ หลักข้อเชื่อของคริสตจักรต้องสอดคล้องกับพระคัมภีร์นะครับ
เอ๊ะ
ข้อนี้ก็สำคัญนะครับ เผื่อว่าบางคน อาจจะต้องย้ายไปอยู่ต่างจังหวัด
มัน
ย้ายไปอยู่ต่างประเทศนะครับ
เขาแอน โลเน
และเราต้องไปอยู่ในคริสตจักรใหม่
ลเจซี
เราก็จะ รับรู้แล้วก็ดูว่าหลักข้อเชื่อคำสอนของคริสตจักรนั้นเป็นอย่างไรบ้าง แท้จริงแล้วหลักข้อเชื่อคำสอนของคริสตจักร ก็ต้องมาจาก พระคัมภีร์เหมือนกันใช่ไหมครับ เพราะพระคัมภีร์ถือเป็นบรรทัดฐานสูงสุด หลักข้อเชื่อคำสอนของคริสตจักรก็จะต้องไม่ขัดแย้งกับพระคำของพระเจ้า ซึ่งมีสิทธิอำนาจสูงสุด นะครับ ถ้าพี่น้องได้หนังสือแผนงานของคริสตจักรใจสมานเราก็จะเห็นว่าหลักข้อเชื่อของคริสตจักรใจสมาน มีอะไรบ้างนะครับอยู่ในหนังสือแผนงาน ที่เราได้ไป และหลักข้อเชื่อเหล่านั้นก็จะสอดคล้องกับพระคำของพระเจ้านะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ สำคัญนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ สำคัญโดยเฉพาะกับผู้เชื่อที่เราอาจจะต้องมีความจำเป็นในการย้ายไปอยู่คริสตจักรใหม่นะครับ เนื่องจากต้องการย้ายถิ่นฐานหรือว่าย้ายไปทำงานที่ต่างจังหวัด ก็มีสมาชิกหลายคนที่ก็มาปรึกษาว่าเขาต้องย้ายไปทำงานที่ต่างจังหวัดในจังหวัดนี้มีคริสตจักรอะไรบ้างนะครับที่เหมาะสม ส่วนใหญ่เราก็จะแนะนำไปในคริสตจักรของคณะอสทนะครับ
คลิกตรงไหน
คือองค์การที่ใจสมานสังกัดอยู่
ต้องปิดนี้ก่อนปะ
แล้วก็แต่ถ้าไม่มีก็แนะนำไปในสังกัดของสหกิจคริสเตียนนะครับ
ต้องปิดหน้าจอนี้จอ
ก็คือองค์การที่เราสังกัดในระดับใหญ่ขึ้น ของกรมศาสนานะครับสหกิจคริสเตียน อันนี้คือสิ่งที่ เรามีความเชื่อและก็ถูกสอนมานะครับ หรือถ้า ย้ายไปแล้วเกิดมีความสงสัยในหลักความเชื่อบางอย่าง ก็อาจจะมีการ โทรกลับมาคุยกันเพื่อที่จะดูว่าหลักข้อเชื่อคำสอนเหล่านั้นเป็นยังไงบ้าง
นี่ก่อนนี่ก่อนอ๋อนี่ครับ
แต่สิ่งสำคัญคือต้องสอดคล้องกับพระคำของพระเจ้าด้วยนะครับ
เดี๋ยวนะ กดมาอีกรอบ
นี่เผื่อพี่น้องที่มีสมาชิกที่ย้ายไป ในต่างจังหวัดนะครับก็สามารถแนะนำเขาแล้วก็พิจารณาเรื่องนี้โดยหลักคำสอนเพราะปัจจุบันนี้มีคริสตจักรมากมายเกิดขึ้นนะครับแล้วก็มีหลักคำสอนหลักข้อเชื่อที่แตกต่างกันอย่างมากมาย การที่จะให้ ลูกแกะของเราไปอยู่ในคริสตจักรและเติบโตขึ้นอย่างถูกต้องเราต้องพิจารณาเรื่องเหล่านี้ด้วยนะครับเรื่องหลักข้อเชื่อก่อนคริสตจักรที่สอดคล้องกับสิทธิอำนาจของพระคัมภีร์ และโดยเฉพาะต่างประเทศเนี่ยมีความหลากหลายสูงมากนะฮะ มีหลายนิกายหลายลัทธิต่างๆเกิดขึ้น บางทีอาจจะดูเหมือนใกล้เคียงแต่ว่า แท้จริงแล้วนั้นสิ่งนั้นไม่สอดคล้องกับพระคำของพระเจ้า โอเคนะครับนี่เป็นเรื่องของ การตีความหมายโดยเคารพในสิทธิอำนาจของพระคัมภีร์ พี่น้องที่เป็นผู้เชื่อมานานแล้วคงไม่มีปัญหาเพราะว่าเราเชื่อในสิทธิอำนาจของพระคัมภีร์เห็นไหมครับ พี่น้องที่ เข้ามาเชื่อมานานสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่เราจะยอมรับนะครับขอพระเจ้าช่วยที่เราจะยอมรับแล้วก็รู้ว่าพระเจ้าของเรามีฤทธิ์อำนาจที่สามารถทำทุกสิ่งได้นะครับ ในการ ที่จะ นำพาคริสตจักรของพระองค์นะครับ